ค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกคน วันอาทิตย์นะคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นเนาะทุกคน วิ่งลูดนะคะส่วนท่านไหนไม่ชอบเนาะทุกคนก็รอดูเลขเด่นประจำวันกับเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคนแนวทางมีเข้ามีหลุดนะทุกท่านไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะก่อนอื่นนะคะเจจะพาไปดูวันที่หนึ่งก่อนทุกคนว่าเข้าไหมหลุดหรือไม่นะคะ วันที่หนึ่งนะคะ จะให้เด่นหกและห้าจะลืมไปนะทุกคนใบนั้นเลขไหลมาไหมนะคนทุกคนคะจะเอาใบทิ้งนะคะของวันที่สามสิบเอ็ดเนาะทุกคนทำเสร็จแล้วสองหน้าจะจะเอาทิ้งทุกวันเนาะทุกคนเพราะมันเป็นขยะนะคะ มาสองเจ็ดหกหนึ่งสี่นะคะทุกคนเด่นมาหกนะคะเข้าคู่หกเจ็ดเจ็ดหกนะทุกคนเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันมาเลขเจ็ดนะคะเด่นแยกมาหกห้าหลุดนะทุกคน เลขห้ารู้สึกว่าจะไหลมานะคะแต่ว่าวันนี้ไม่มาเนาะเลขไหลเลขห้าไม่มาถ้าใจจำไม่ผิดนะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคนเราไม่สามารถทราบได้นะคะว่าวันไหนจะเข้าวันไหนจะหลุดสองเจ็ดหกหนึ่งสี่เพิ่นมาพี่น้อง วันที่สองไปต่อนะคะลุ้นต่อเบาๆนะคะทุกท่านวันที่สองจากที่ คำนวณตัวเด่นมาได้นะคะทุกท่านขา ลืมนะทุกคนใจลืมคิดตัวเด่นทุกคนเพิ่งกลับไปทำมานะคะขอโทษขออภัยทุกคนเบาแล้วก็ลืมน้ำได้ทุกคนแอดมินก็ได้ได้ตัวเด่นอยู่ที่สี่และสามนะคะทุกท่าน ส่วนคู่นะคะเป็นการหาความน่าจะเป็นมามีเข้ามีหลุดนะคะตัวไหนไหลมาจากวันที่หนึ่งบ้างมีเลขสี่ไหลมานะคะความเป็นไปได้ที่จะไหลมามีเจ็ดมีหกมีหนึ่งมีสี่นะคะทุกคนแต่ว่า เอ่อหนึ่งมันไหลมาเนาะทุกคนไหลมาโดยธรรมชาตินะคะโดยจากการคำนวณตัวเด่นก็คือเลขสี่ นะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะเรามาดูคู่สี่ค่ะสี่สองสองสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ สี่เก้าเก้าสี่นะคะสามสี่สี่สาม สามเจ็ดเจ็ดสามสามหกหกสาม สามหนึ่งหนึ่งสามนะคะสี่ค่ะ คู่ตัวเด่นก็คือ สี่สามสามสี่เนาะทุกคนสามสี่สี่สามนะคะคู่ที่ชอบนะคะสี่เก้าเก้าสี่ชอบตามไม่ชอบผ่านทุกคน เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งกับหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะเลขหนึ่งกับเลขหกสามารถใช้ได้ทุกทุกวันอาทิตย์ ทุกทุกรอบในวันอาทิตย์นะคะทีนี้ มาดูคู่เด่นแยกกับ เด่นประจำวันนะคะ ตัวเด่นอยู่ที่สี่และสามเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกนะทุกคนเป็น สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่หกหกสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ใจไม่ได้จับให้นะทุกคนจะจับให้ตรงนี้แล้วกันแล้วแต่ชอบนะทุกคนวันไหนกันให้ไม่มาหรอกทุกคนวันไหนไม่กันนะมาดีนะคะสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามหกหนึ่งหก สามหกหกสามนะคะจับให้ทั้งสองคู่นะสี่หนึ่งสี่หกจับให้อยู่นะคะทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบเนาะพี่น้อง ถ้ามักก็ค่อยตามกันต่อไปทุกคนถ้าไม่ชอบก็ก็ก็เลื่อนผ่านนะคะทุกคนก็แค่เลื่อนผ่านเนาะทุกคนง่ายๆนะคะทุกคนคะบ่มักกันก็เลื่อนผ่านทำนั้นเนาะทุกคนแนวทางบ่ได้เข้าทุกมื้อบ่ได้หลุดทุกมื้อเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ